HONOR X9a 5G สมาร์ทโฟนดีไซน์เก๋ แข็งแรงทนทาน คุ้มค่า คุ้มราคา สวัสดีค่ะ BaNANA รีวิวกลับมาอีกแล้ว พร้อมกับมิวอีกเช่นเคยเป็นไงกันบ้างคิดถึงกันบ้างไหมเรียกได้ว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกของปีเลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะมิวก็มีสมาร์ทโฟนดีๆ มาแนะนำกันกับ HONOR X9a 5G ตัวนี้เลยสำหรับใครที่ชอบมือถือสายประหยัดเนี่ยตัวนี้มิวแนะนำมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีสเปคแรงและเขาก็มาพร้อมกับความแข็งแรงทนทานของหน้าจอกับราคาเพียงแค่ 11,990 บาทจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลย เรามาเริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์กันดีกว่าเนาะดูจากภายนอกเนี่ยทุกคนก็คงจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเขาเนี่ยมีความแปลกใหม่มากๆเลยและหน้าจอของเขานะคะก็จะเป็นทรงเหลี่ยมโค้งแบบนี้ นี่น่ารักมากๆเลยเนาะและตัวนี้นะคะก็สามารถถือจับถนัดมือมากๆเลย และน้ำหนักของเขานะคะก็จะอยู่ที่ 175 กรัมเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งสีของเขานะคะออกแบบมาให้เลือกถึง 2 สีเลย เป็นสีจากธรรมชาติ ก็คือสี Titanium Silver นะคะ สีนี้มีรู้สึกว่ามันเป็นโทนสีสว่างๆเนาะสำหรับใครที่ชอบ อะไรที่ดูสว่างๆดูสวยๆอะไรอย่างเงี้ยมีว่าตัวนี้เหมาะมากๆเลย และก็อีกสีหนึ่งสี Emerald Green เป็นสีมรกตเป็นสีเขียวที่ดูเท่ๆเลยใครที่ชอบความเท่เนี่ยมิวแนะนำเลยกับสี Emerald Green เนาะซึ่งด้านหลังเขานะก็จะเป็นผิวสัมผัสแบบด้านเนาะไม่ทำให้เกิดรอยนิ้วมือถือจับยังไงก็ไม่เกิดรอยนิ้วมือเลยนี่อย่างนี้ และความพิเศษของเขาอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือเรื่องของหน้าจอ หน้าจอของเขานะคะมีความแข็งแรงด้วยเทคโนโลยี HONOR Ultra Tough OLED Curved Screen ตัวนี้นะคะ ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยเรื่องหน้าจอให้มีความแข็งแรงทนทานมากขึ้น ซึ่งเหมาะกับใครที่ไม่ค่อยระมัดระวังอย่างมิวเนี่ยค่อนข้างจะซุ่มซ่ามากๆเลย ตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยเรื่องของความมั่นใจในการใช้งานมากขึ้น ซึ่งมิวเนี่ยได้ลองมาแล้วมิวก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับมิวมากๆเลย เรามาต่อกันที่เรื่องของสเปคกันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะจะใช้หน้าจอ OLED ความละเอียด Full HD อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ค่ะ และหน้าจอตัวนี้นะคะเขาก็ยังมีเทคโนโลยีลดแสงสีฟ้ามาให้อีกด้วยค่ะ ชิปเซตตัวนี้นะคะใช้เป็น Snapdragon 695 5G แรม 8 GB ความจุ 256 GB แบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มาแบบจุกๆเลย 5,100 มิลลิแอมและก็ยังรองรับการชาร์จไวถึง 40 วัตต์ แถมเขานะคะก็ยังเป็น Dual SIM สามารถใช้งานได้ถึง 2 ซิม แล้วก็รองรับการใช้งาน 5G อีกด้วยค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะว่าเจ้าตัว HONOR X9a 5G ตัวนี้เขามาพร้อมกับเทคโนโลยี HONOR Ultra Tough OLED Curved Screen ตัวช่วยเรื่องความแข็งแรงของหน้าจอ แต่หน้าจอของเขาเนี่ยจะแข็งแรงจริงไหม ตอนนี้มิวได้ส่งพี่นัทไปทดลองเรียบร้อยแล้ว จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
วันนี้เราจะมาทดสอบความแข็งแรงทนทานของ HONOR X9a 5G กัน จะทนทานจริงไหม ไปดูครับ โอ้ยอด เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่า HONOR X9a 5G ตัวนี้ครับสามารถทนทานต่อแรงกระแทกได้จริงๆครับหน้าจอของเขาครับจะไม่เป็นรอยอย่างแน่นอนเพราะว่าเขาเสริมกระจกกันกระแทกที่รองรับแรงกดได้มากถึง100 กิโลกรัมครับไม่ว่าจะซุ่มซ่ามขนาดไหนก็สามารถใช้งานเจ้า HONOR X9a 5G ตัวนี้ได้อย่างมั่นใจแน่นอน
ในเรื่องของกล้องนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็ให้กล้องมาถึง 3 กล้องเลย กล้องหลักนะคะมาให้ถึง 64 ล้านพิกเซล และกล้อง macro เนี่ยให้มาถึง 2 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide เนี่ย 5 ล้านพิกเซลค่ะ และกล้องหน้าเซลฟี่ 16 ล้านพิกเซล ซึ่งมิวนะคะก็ได้ลองไปถ่ายมาเรียบร้อยแล้ว นี่ภาพก็จะเป็นอย่างนี้เลยหน้าเนียนไหมล่ะ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเขานะคะ ก็สามารถปรับโหมด beauty ได้ด้วยไม่ต้องกลัวเลยใครที่อยากถ่ายเป็นกล้องหลังอยากเก็บความละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย แต่ว่าก็กลัวว่าหน้าจะไม่เนียนเนี่ย ตัวนี้เขาก็มีโหมด beauty ให้ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังค่ะ ส่วนกล้องหลังก็เก็บรายละเอียดได้ดี ภาพออกมาคมชัด สามารถถ่ายภาพกลางคืนได้อย่างมืออาชีพ และเขานะคะก็ยังมีฟีเจอร์ Portrait ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอถ่ายละลายหลังออกมาได้ค่อนข้างเลิศมากๆเลย ทีนี้เรามากันที่การถ่ายวิดีโอกันบ้างดีกว่า ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็ยังมีฟีเจอร์ Multi Video มาให้อีกด้วยค่ะ สามารถถ่ายวิดีโอได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกันได้ พร้อมกับแคปรูปตอนนั้นได้อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เขาก็ยังมีระบบกันสั่นมาให้อีกด้วย เรียกได้ว่าเจ้าตัว HONOR X9a 5G ตัวนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับการถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์มากๆเลยค่ะ ในส่วนของเรื่องการใช้งานทั่วไปเนี่ยมิวก็ได้ลองมาเรียบร้อยแล้วมิวเนี่ยก็รู้สึกว่าเจ้าตัว HONOR X9a 5G ตัวเนี้ยเขาเป็นมือถือที่ไม่ธรรมดาจริงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอที่มีความแข็งแรงทนทาน สามารถถ่ายฟีดได้ดีไม่มีสะดุดเลย ตอบสนองเร็วถ่ายรูปภาพคมชัด หรือว่าจะดูหนังดูซีรีส์ก็ได้รับอรรถรสเต็มๆแน่นอนค่ะในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยนะคะ ก็สามารถเล่นเกมกราฟิกระดับกลางๆ ได้ค่อนข้างไหลลื่นมากๆเลย ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็สามารถเล่นเกมได้นานแบบฟินๆไปเลย ซึ่งเจ้าตัว HONOR X9a 5G ตัวนี้นะคะ ก็มาในราคา 11,990 บาท สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา หรือจะเป็นช้อปออนไลน์ที่เว็บไซต์ bnn.in.th และแอปพลิเคชัน BNN ออนไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับ BaNANA รีวิวคลิปนี้นะคะ มิวก็ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ อย่าง 122 Coffee Bar และร้านชัมมี่ อยู่ซอยราซาน 46 สามารถมาอุดหนุนได้เลยนะคะที่นี่เลย และ BaNANA รีวิวคลิปนี้มิวคงต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ เย้